คุณยายพูดใต้ได้ไหม
พูดไหม
น้องเกลแหลงใต้กับยายหนิงสำเนียงเป๊ะมาก แต่แอบเอ๊ะ มีถามแซ่บบ่ มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาเสิร์ฟให้ได้อมยิ้มกันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องเกลลูกสาวคนสุดท้องของชมพู่อารยากับสามีน็อตวิศรุตขณะที่กำลังพูดคุยกับยายหนิง อย่างน่ารักน่าเอ็นดู โดยน้องเกลนั้นได้ถามยายหนิงว่าคุณยายพูดใต้ได้ไหม ซึ่งยายหนิงนั้นก็ได้ตอบว่าพูดไม่ได้ น้องเกลก็เลยตอบสั้นๆว่าแซบบอ จากนั้นยายหนิงนั้นก็เลยบอกว่า ล่อยจังฮู้ และน้องเกลนั้นก็พูดตาม
ไม่ใช่ ฮู้ไม่ใช่ฮู้
ลอยจับผู้
สำเนียงน้องเกลเนี่ยพูดชัดและก็เป๊ะสุดๆเลยล่ะค่ะ ทำเอาแฟนๆที่ได้ชมคลิปต่างก็เข้ามากระหน่ำไลค์กันอย่างรัวๆ และก็ยังอดที่จะคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักระหว่างยายกับหลานไม่ได้จริงๆค่ะ แซบบ่ใต้แนวไดเกล เหมือนนกฮูกเลย ฮ่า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 ฉลาดเชื่อมโยงมากเจ๊ คุณยายหนิงกับหลานเกลคุยกันน่ารักเข้าขากันมาก ไปโรงเรียนไม่กี่วันภาษาสี่ภาคเตรียมมาซะงั้น เต้าเกลเลียนเสียงเป๊ะด้วยนะ ร่อยจังฮู้ ฉลาดสุดๆ น่ารักน่าเอ็นดูที่สุดเลยค่ะเด็กคนนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ
รอยจังฮู้
มันนกคูกเลย
ไม่ใช่ ฮู้ไม่ใช่ฮู้
ลอยจับผู้คุณยาย